สวัสดีค่ะพบกับเกดอีกเช่นเคยนะคะ ในแต่งรถกันนะคะ ตอนนี้เกดอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4นะคะ เกดจะมาทำอะไรนั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เกดก็อยู่กับคุณยุทธนะคะ ผู้ใช้รถซิตี้สีแดงสปอร์ตคันนี้เลยนะคะ สีแดงสวยถูกใจมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกคุณยุทธนะคะ ว่าหลังจากการที่ติดตั้งแล้วรู้สึกยังไง แต่ก่อนอื่นเกดต้องถามคุณยุทธก่อนนะคะ ว่าคุณยุทธรู้จักชุดแต่งตัวนี้จากทางช่องทางไหนคะ
จากในกลุ่มของเฟซบุ๊กอะครับ City Hatchback ครับ
อ๋อ ในขับซิตี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ แล้วที่ ShowRoom ไม่มีรุ่นนี้ใช่ไหมเอ่ย
ที่ ShowRoom เขาให้แบบมันเหมือนมันไม่ตรงกับที่เราชอบอะครับอาครับ
อ๋อ ก็เปรียบเทียบหลาย ๆ แบบเนาะแล้วก็มาลงตัวที่รุ่นนี้เนาะ
อาใช่เปรียบเทียบหลายๆแบบ ใช่ลงตัวด้วย
ค่ะแล้วหลังจากที่ติดตั้งแล้วโอเคถูกใจไหมคะ
โอเคสวยครับต่างจากเดิมมากเลยครับ
<laughs> แล้วจากที่เห็นในรูปกับตัวจริงอันนี้ตรงกันไหม
ชอบมาก อาตรงกันครับตัวจริงใช่
ตรงนะเดี๋ยวเราพามาดูรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวพาคุณยุทธดูรอบๆคันไปด้วยว่าแต่ละชิ้นส่วนตรวจงานไปด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่สเกิร์ตชิ้นหน้ากันเลยนะคะ
Okay.
สเกิร์ตชิ้นหน้าของเรามันก็จะเป็นตัวแบบ ไม่ได้ใหญ่มากทำให้ดูแบบขับรถไม่ต้องคอยระวังมากเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นตัวแผ่นเพจอลูมิเนียมนะคะ Filewar Design by Studi_O นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ดูสปอร์ต แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีแดงทำให้ดูสวย แล้วเดี๋ยวเรามาดูสเกิร์ตชิ้นข้างกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สเกิร์ตชิ้นข้างเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมเอ่ย
อันนี้มันมีเหมือนรังผึ้งอะครับ
ค่ะ
อืมมันมีดูต่างจากที่อื่น
ใช่ แล้วก็มันดูแบบเรียบมาแล้วก็มา
อืม ใช่มัน ใช่มันลงข้างหลังงี้มันดูสปอร์ตดีครับ
โยกข้างหลังไงเนาะ ทำให้ดูสปอร์ต ค่ะ เรามาดูข้างหลังกันนะคะ สเกิร์ตชิ้นหลังเราก็จะเป็นท่อคู่แบบที่คุณยุทธชอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็น signature เลยที่ผมชอบเลยฮะเนี่ย
อ๋อ
ข้างหลังอะ
อันนี้คือตัว signature ที่คุณยุทธชอบเลยคือคุณยุทธเขาอยากได้ท่อที่เป็นแบบซ้ายขวาไปเลย
อืมใช่มีซ้ายมันดูไม่น้อยเกินไปและไม่เยอะเกินไปฮะ
ถ้ามันแบบเรียงๆติดๆกันมันดูแบบ
อ่ามันเรียงมันดูแบบ
ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
มาไม่จริงอะไรเงี้ย <chuckles> ฮะ
<laughs> ค่ะเรามาดูสปอยเลอร์ค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
สปอยเลอร์นี่ สวยสปอยเลอร์นี้มันต่างจาก ของที่ ShowRoom เขาให้มาอยู่แล้ว
ค่ะ
มันดูเหมือนเรียบๆแต่มันดูเหมือนมีอะไร ดูดีในตัวมันฮะ
เรียบหรูอย่างเงี้ยเนาะ
เรียบหรูครับ
ค่ะคุณยุทธเป็นลูกค้าที่ไว้วางใจในชุดแต่งของตัว Filewar นะคะเพราะว่าตอนที่ สั่งสินค้าเนี่ยเรายังไม่เห็นของจริงเนอะเราก็ต้องวัดใจเนอะว่ามันจะสวยหรือไม่สวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดเต็ม10ให้กี่คะแนนคะ
ใช่ เต็ม10แล้วผมให้10ไปเลยนะนี่
โอ้โหจุดใจเลยนะคะเต็ม10ก็ให้10ไปเลยนะคะรวมๆแล้วโอเคสวยถูกใจเลยใช่ไหมคะคุณยุทธมาจากที่ไหนเอ่ย
ชุดนี้ มาจากปทุมธานีฮะ
โอ้มาจากปทุมธานีแต่มารับรถที่พุทธมณฑลสาย4แล้วเดี๋ยวจะไปทางไหนต่อเอ่ย
จะกลับบ้านที่จังหวัดยะลานะฮะ
ยะลาเลยนะคะก็รถสปอร์ตคู่ใจคันนี้นะคะขับจากปทุม มา อ๋อไม่ใช่พูดผิด <laughs> นำมารับรถที่สาย4แล้วก็เดี๋ยวจะไปปทุมจากปทุมก็ไปยะลาใช่ไหมคะก็ยังไงแล้วอ่ะเกดขอให้คุณยุทธเดินทางปลอดภัยเนาะขับขี่ทุกเส้นทางปลอดภัยหาเงินได้หาเงินคล่องนะคะเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวเกดจะมีของ gift set เล็กๆน้อยๆให้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะเราก็จะมีของเล็กๆน้อยๆมอบให้คุณยุทธนะคะเป็นร่มคันนี้นะคะเอาไว้กางเวลาออกจากรถไปแล้วฝนตกนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆที่ชอบนะคะยังไงเดี๋ยวอวยพรอีกทีหนึ่งนะคะขอให้รถคันนี้เป็นรถนำโชคกับคุณยุทธนะคะแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะคะยังไงวันนี้เกดกับคุณยุทธต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณคุณยุทธนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ดูการติดตั้งตัว City Filewar สีแดงตัวนี้นะคะไม่รู้ว่ารถกับชุดอันไหนจะแดงกว่ากันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนว่าเกดจะไปทำคลิปอะไรต่อๆไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะงั้นวันนี้เกดขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ พอยัง สวัสดีค่ะ รถกันนะคะวันนี้เกดอยู่ที่พุทธมณฑลสาย4นะคะทำไมอีกอะ